เผยโมเมนต์น่ารักไฮโซสุมณี เห็นแบงค์50กับเหรียญ10 ครั้งแรกในชีวิตลั่นเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยจับครั้งแรก หากจะพูดถึงไฮโซสาวเจ้าของหมื่นล้านก็คือบาร์บี้เมืองไทยคงจะเป็นใครไม่ได้ค่ะ สุมณี คุณเกษมเซเลบริตี้เจ้าของคฤหาสน์หมื่นล้าน ทั้งยังเป็นนักสะสมของเก่าจากทั่วโลกมูลค่าหลายพันล้านกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเจ้าตัวนั้นก็เคยคงจะเห็นกันนะคะผ่านทางหนังสือพิมพ์หรือว่าวงการของข่าวไฮโซกันบ่อยครั้ง เพราะว่าเธอเป็นเศรษฐีนีอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยแล้วค่ะ ผู้มีไลฟ์สไตล์อันโออาหรูหราล่าสุดนั้นนะคะ TikTok ได้เผยโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าน่ารักค่ะไฮโซสุมณีกับลูกน้องในบ้านซึ่งมีลูกน้องนั้นลายล้อมร่วมใจกันให้ซองแดงวันสงกรานต์ไฮโซสุมณีทั้งแบงค์20แบงค์50แบงค์100และเหรียญ10อยู่ในซองเดียวกันและเป็นสิ่งที่เห็นเคยจับครั้งแรกเมื่อได้เปิดซองมาเห็นแบงค์ต่างๆแล้วบอกว่าแบงค์50นึกว่าใบละ 1,000 พนักงานจ่ายเงินให้ที่ฉันเพิ่งจะเคยเห็นแบงค์20แบงค์50เพิ่งเคยจับเป็นครั้งแรกอันนี้พูดจริงๆไม่ได้พูดเล่นเหรียญ10 บาทเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยอันนี้ไม่เคยเห็นเลยแหมเรียกได้ว่าน่ารักจริงๆละค่ะ